อีกแล้ว
ว้าว กำลังมา เอาไปตัดตรงนั้นมันบ่
ไปตัดแคม มันใกล้หนทาง
โอ้พี่นะ เป็นหมู่เลยพี่น้อง หลายเด้อ ว้าว เห็ดขาวพี่น้องขาว แล้วแล้ว
สะอ่อนดี งาม อืมเก่งเลยอะ นานเก่ง อืม
ว้าว
น้องเอ้ยออกอีกแล้วลายอีกแล้ว คนยังบ่ทันมามื้อนี้ มาก่อนหมู่ หมู่นึงอยู่พุ่น
ดอก
ดอกยังเฮียงบ่ได้เก็บมา
เจ้าบ่มีไม่พี่น้อง โอ้ย มีใครเขานี่ ป้าดชั่วโมงนี่คือ ว้าย มันลายแล้ว โอ้ย มันโม่ไปเลยพี่น้อง โอ้ย คุณน่ะ คุณน่ะ มันจะดอกพอดีเลย ว้าย ลามไปเลย ว้าว เที่ยวไปเลยพี่น้อง โอ้ยมันเป็นลายคือเห็ดปวก ว้าย มันเป็นลายคือเห็ดปวก โอ้ย สอนเลยว่ะ ปาด เมื่อไหวบ่บาดนี้เนาะ มันลายเถอะ
มีคนมา ปาดตีนเด้อไอ้นี่ จี้มันยังมีอยู่เด้ ป้าจีมันจีน้อยเอาไว้เนาะ
ผมเอายางกายไป
อืม
ว้ายตัวไหนยังจูมครับ
เห็นรอยโคนอ่ะตีนเราได้ไหม
โอ้แม่ ตัวนั้นมันขวด
วัดจังไดสิ สิ
เป็นมือก่อนขึ้น
ยานสิมาก่อนหน้าแล้วนี่มันทำทันไงก็สิมาเอาอีกแล้วนะ
มือทันใหญ่ตอนนี้
สิมาเอาอีกแล้ว
แล้วมือ <laughs> มือวันเสาร์จะมาเก็บอยู่สิว่าบ่ได้ <laughs> เอาเอาก่อน
มาว้ายเบิดแล้วมา มันใกล้ทางพี่น้องตัวนี้ เสียไปปาดอยู่แคมป่า มันจะให้คนเห็น แต่ว่าฝรั่งเขาไม่ได้อายเด้
ปาดอยู่เรื่อยอยู่เลย
เอามัน เอาไว้ให้มันเกิด
โมมันจะสิว้าด
เสือกมันเกิด
นี่มันลามมา โอ้ ผมชอบเลยพี่น้อง ตัวนี้ละงามครับ กระดกจุ่ม
เอาโผล่มานี่
เสียบนะเลยดอกจูๆแบบนี้ พี่น้องสู้
กำลังเซฟ
นี่ กินได้เลยพี่น้องเฮ็ดให้แซ่บแกงฉันมาสมโห
แกงช่วยๆก็แซ่บ
แกงฉันมาสมแซ่บ
แกงใส่ผักอีตู
จะไปสมเฉพาะกี่จูพ่อ
เขาบ่เคยมาเนาะตัวนี้เนาะ เขาย่างไปก็ออกข้างหน้าพุ่น แคมทางสัดๆได้อยู่นี่นะ
ที่ดินจะพอถือดอกมันบ่
ซบๆดอกมันยังน้อยลากให้ หอยเขาปาดไปก็มีละ เอาบ่ฮู้ว่าเขาเอามือใด
โอ้ย เป็นทงเลย
ปาทิโต
หมู่เดียว
โอ้สองโม ต้องยาวไปข้างหน้าจังหน่อยไป
มันใกล้ทางเลยพากันเก็บเก็บเก็บเอา มาตัด
งานสะดวกสบาย ตีพม่าใช่
นั่งเฉย กินโว้ก็มานั่ง
ดึงมาดึงมานะจักเหงื่อจักงงใช่ไหม นางตีพม่าเกาะ
ขี้ดินได้ไม่เข้าดอกมัน
อืม ลวกแล้วก็ล้างออก แล้วเราเนี่ยไปคลีนอีกเทื่อนึง เอาแมงไหม้ออกเอา ขี้ไหม้ออก จังไปลวกลวกแล้วก็จังมาล้าง คันเราล้างก่อนนะไปลวกนะมันลำบากมันมุน ลวกแล้วเจ้าสิ คนคนเท่าใดก็ได้ให้มันออก
ภาษาอังกฤษบ่ฮู้ว่ามันเขาเฮ็ดอิหยัง
มันก็มีชื่อที่ค่ะบ่บ่ได้ชื่อ
บ่ได้เสิร์ชเข้าไปใน Google
บ่ได้ เข้าไปเบิ่ง คนลาวแถวนี้เขาเอิ้นเห็ดขาวเนาะ เขาปิ้งในตู้เรามักปิ้ง ปิ้งตำแจ่ว
นี่สิแซ่บเนาะ
ลองเบิ่งเนาะเรา
บาร์บีคิว
เอาเข้าเตาอบ เข้าเตาอบให้มัน แห้งๆคือสิแซ่บอยู่ ในตู้เราบ่ได้ลวกได้หยังดอกเราปิ้งแบบนี้โลด ลองเบิ่ง
ตู้ใด
คือสิแซ่บ ตู้อา เออบ่ได้แบ่งไปให้เรากินเนาะ
อืม
ลืมเราก็ได้ ยังว่าเราบ่ได้ไปเก็บเออแม่นนั่น สิแบ่งมาให้เราอยู่
อืม แบ่งให้เรานะ
อื้อลืมลืมคิด
บ่ได้ไปลาวจักเทื่อ
อ๋อมันไกลจักหน่อยเออ ลางเทื่อคันได้กินหยังแซ่บๆของผู้เฒ่ากินฮอดเขาได้ผู้เฒ่า
ใกล้ไฮเวย์เสียงรถดัง
อืม ทางใช่ไหม
เต็มถุง
เต็มเลยเด้ backpack หนึ่งแต่บ่เต็มดอก backpack ถ้าสิได้ backpack หนึ่งนะเบิด
สิไปรอเบิ่งเฮ็ดอันไหนเด้อ
เต็มถุง เราจะไปเบิ่งเห็ดแดะเห็ดตัวหนึ่งอีกอยู่ ออกบ่จักหนออายอันนั้นกะอันนี้ยังอันนี้ยังออกอย่า
แน่นอนเลยก็ว่า มันออกต้องออกเฮ็ดแดง
คันบ่มีคนไป
อืมวันศุกร์มื้อนี้มันคน
คนบ่ทันได้ออก <laughs> มาก่อนเขามื้อนี้
เขาส่วนหลายก็วันเสาร์คนมาแม่นบ่
ถ้ามามื้อนั้นน่ะมาตอนเช้าวันเสาร์เนาะ
อืม
วันอาทิตย์แล้วนี่มาวันอาทิตย์โอ้ยคนเขาจะมาเต็มอยู่ พวกเมือเราก็มีพวกกำลังหิวคุหิวจะตามาก็มีหิวโหงเมือแล้วก็มีได้เฮ็ดเมือแกงนึงมื้อนั้นหักบ่ได้แกงดอกเลยลวกใส่ของเนาะ
ได้น้อยหนึ่งเด้
อืมบ่แม่นว่ามันสิมีทุกปีได้พี่น้องอันนี้นะบางปีคันฝนตกหลายนะมันก็จะออกแบบนี้
บางปีฝนบ่ตกบ่มีซะ
บางปีฝนบ่ตกดอกหนึ่งก็บ่มีเด้อ
ปีกายเด้บ่
อืม
ปีกายบ่มีเลยเอามาหายารอบ่มี
คันฝนบ่ตกมันก็บ่ได้มีได้มันอากาศมันแห้งดินแห้ง
มันบ่มีฝน
บางปีดอกหนึ่งก็บ่ได้ล่ะปีมันมีแล้วรีบเก็บเอาเก็บไปแช่แข็งเมี่ยนลวกแช่แข็งเมี่ยนแต่ว่ามันก็มันก็แซ่บอยู่มันก็แซ่บคือเก่าหั้นแหละแต่ว่าคันให้แบบสุดๆเอาไปแบบนี้มันก็บ่เป็นแล้วเนาะมันก็รูดไปหน่อยนึง <laughs> ปานหอกหนาวแล้วก็แล่นกับเวลาอยู่
อืมเราเฮ็ดเวียกเด้
อือเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
ทำงานอืม
ชีวิตเมืองนอกเนาะบ่ได้แม่นสิธรรมดาลำบากลำบนโอ๊ยบ่ให้เว้า
ก็บ่ได้ว่าลำบากก็บ่ได้ว่า
เฮ็ดเวียกห้ามื้ออยู่เรือนสองมื้อเบิดละ
อืมเขาใดก็เฮ็ดแนวนั้นเด้
คือว่าแล้วเขารวยเขาก็เฮ็ดคือเราเนาะพวก
คนรวยแฮง
พวกเขาเป็นเศรษฐีเขาแฮ่งลำบากกว่าเราอีก
คนรวยเขาได้อยู่บ่
เรายังมีเวลาไปเที่ยวไปเหาะพู้น
แฮงก็ดิ้นรน ย้านบริษัท
เจ๊ง
เจ๊งอีกกินคอฟฟี่ก็บ่ได้กินลางเทื่อ
ฝนตก
อยู่แต่เช้า
ฝนตกมาก็เอาแล้วนอนนอนบ่หลับแล้วบ่ <laughs>
เจ้าของ เอ ที เอส ตายซ้ำ
สุดท้ายแล้วเป็นมะเร็งเนาะตู้นั้น
อืม
เราเราเสียหลังก่อนอีน้อยเสียบ่หรือว่าเราหลังหลังจากบ่
ก่อน
ก่อนวะ
เออ ก่อนโดน ก่อนเราสิเสียปีนั้นเราไป ไปในโรงงานของเขาเฮ็ด ไปผู้โดนเราเสีย
ก็ดีกันอยู่นี่มีงานให้ทำ มีงานให้ทำมีกินมีอยู่บ่อึดบ่ยากไง อึดแต่เงินเนาะ เงินอึดอยู่แต่แนวอื่นบ่อึด
อยู่แคนาดานี่บ่ได้ว่า อันนั้นดอกบ่ได้ว่าทุกข์ดอก คนเฮาพออยู่พอกินในแคนาดา
บ่ร่ำบ่รวยแต่พอกิน
อืม มีเรือนมีซานอยู่
คัน คันเฮ็ดเวียกจ้ะ
มีรถขี่ <laughs> ส่วนหลายก็ คันผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดการนี่ก็ โอเค
แต่กี้เฮือนมันถูกแต่กี้
แค่นั้นนะ
เดี๋ยวนี้โอ๊ยเตาะบ่ได้ละ เฮือนราคาเกือบล้านแล้วหลังเฮือนน้อยๆนะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นอีหยังก็
อิหยังก็ขึ้น
แต่เก่า
เอ้าฮอตฮอตดอกนะ ก่อนเขาปิดโรงเรียนเทอมเดือน June บ่ สี่ดอลเก้าเก้าอยู่ บัดวังฮิตแล้วฮิตก่อนไปสิบสองดอลเก้าเก้ามันขึ้นส่ำใดล่ะ มันกลายครึ่งอีกอะ ป๊าดที่โตเฮ็ดจั่งใด แพงแท้แพงว่า
ตั้งแต่ประมาณเอ่อฮอดสิบปีทางหลังนั่นเนาะ ฮอดสิบปีก็คือเฮือนเฮาก็
อืมสามแสนปลาย
สามแสนปลายนึง
อืม
เดี๋ยวนี้
เฮาซื้อสองปีมันก็ขึ้นห้าหกแสนละ
อืม
แม่นบ่
อืม
พวกคน
เดี๋ยวนี้มันฮอดฮอดล้านแล้ว
อืม พวกคนอ่าอินเดียเขามาแต่โตลอนโตย้ายมาแต่เมืองใหญ่นะ
ล้านแล้วนะเดี๋ยวนี้เว้ย
เขามาซื้อ คันเฮือนราคาตั้งสามแสนจิมันต่อสามแสนห้าต่อสี่แสนจ้ะ บางบางหลังได้แสนปลายพุ่นนะแล้วก็อัน อันอัน ราคามันได้อันกว่าห้องราราคาเขาห้องตั้งไปนะ over asking อะ ได้แสนปลายก็มี ซื้อบ้านก็บ่มีปัญญาดอกพวกมื้อนี้ หกเจ็ดแสนเฮ็ดเวียกแค่ซาวกว่าสดอน คือได้ยินว่า interest rate นะเดี๋ยวนี้นะแปดเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์เขาก็ว่า
อืม
เฮาน่ะสิเบิดปีหน้าเด้ เมปีหน้าโอเค ไปต่อเมปีหน้า ให้มันลงยังไคแน่ เช่าก็อย่างห้องนอนเดียวเป็นพันแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้พันปลายจักหน่อยล่ะ
อย่างที่ส่วนหลายพวกเขามีเฮือน basement walk out หยังเขาเฮ็ดห้องนอนให้คนเช่า
คือเรือนเราเนาะ
พวกอินเดียส่วนหลายคนอินเดีย
คือเรือนเราเฮ็ดให้คนเช่าอยู่ข้างล่างบ่ให้เขา ให้เขาออกข้างหลังบ้าน แต่ว่าโอ้ยขี้คร้านเว้าคร้านเอาใจเขา แบบ
เช่าซิวแม่มดอกเฮา
คร้านเกรงใจคน เมื่อย
เอาหัวไผมาเช่ามันดอก
<laughs> พอจ่ายได้แล้วก็อย่าเนาะ
แต่เฮาสบาย
บ่อยากได้ดอกเงิน ห้องนอนอยู่เทิงก็เก่าอยู่ห้อง ลูกสาวมันตั้งห้องนำมันใส่แล้วเดี๋ยวนี้ ตั้งห้องคอมพิวเตอร์มันใส่
เป็นลงไปกรุงเทพ เพราะว่าเพราะว่า โอ้ยเบิ่ง
หมากอันนี้นะเนาะอันนี้ หมากหยังวะ โอ้ย มันมีแกนเหรอ เมื่อนั้นข่อยใส่หงเสือไปหน่อยนึงข่อยไปผูกเบิ่งมันมีแกนจ้ะมันมีแกนแบบนัดนี่
เอาไปโตนั่นกินอยู่เฮือนเฮา
นี่นี่นี่ เป็นแบบนี้นี่นี่
โตก็เล่น
ลองกัดเบิ่งดู
ไปโตก็เล่นกิน
<laughs> กัดกัดเบิ่งดูป่าป่า
ไปโตก็เล่นอยู่เฮือนเฮากิน
โอ้ไปหายมันยังนะ
บ่มีแนวกินเลยเจ้า
ปีนี้สิได้ซื้อแครอทมาไว้ให้กระต่าย
โอ้ย โอ้ยงามเลย เหลืองคักเลย
ใบไม้โลนหุ้มว่องโลมได้จังหน่อย ป่านเขาแสดงหนัง
เป็นพี่น้องโอ้ระวังหมากันรุนใส่หัวเด้อนะ โอ้ยเหลืองคัก
อกหักหมายามนี่ละดูนี่นะอยู่บ่ได้ดอก งอมเหงา
มันสิหล่นพร้อมกัน ใบไม้
โดนพร้อมกันบ่เลย
เบิ่งต้นใหญ่ๆเลย
เรื่องน้อยก็เหลือแต่
สองคนอุ้ม
ต้น
เออเนาะ
อืม
เป็นไง เป็นไงสูงๆนี่ป๊าด หายางเล่นพี่น้องเอ้ย หลอกเก็บเห็ดนำบ่มีเห็ด เลยพากันย่างเล่น
ก็เฮ็ดดอก โอ้ได้เติบหนึ่งได้นี่นะคันอึดแกงได้กินอิ่มคนหนึ่ง
แถวนี้
มีหมวก
นี่ เลย
หลายดอกเติบนะ เป็นดอกละ
งามคัก
พอเราไปนั่งกินหัวนะ มื้อนี้อากาศถือว่าอุ่น
มีมื้อนี้วะ
สาวดีกี้
อื่นก็ลงเลย
มื้ออื่นสิบสอง
แน่
ให้ มื้อวันจันทร์หกดีกี้ให้ วันอังคารหกดีกี้ให้
มีมื้อหนึ่งติดลบ
นายท่ามก็ลบละ
กลางคืนมันติดลบ
คือนั้นลบ ตะกี้มันเกิดเหตุอันตีนบักใหญ่นะเนาะแถวนี้เขาเอาดินมาห่มอีกแล้วมันบ่มี
อืม มีเห็ดอยู่แถวนั้นมันบ่มี
ทำมาปีนั้นเนาะ ตีนทำแขนพุ่น ดอกสีขาวๆอันนานานะ
มันขึ้นกับปีบางปีก็มีเขา บางปีก็บ่มี
โอ้ตะกี้มันเขาบ่ได้เอาขี้ไม้มาห่มอ่ะบ่ได้เอาดินมาห่ม นี่เขาเอาดินมาห่ม แม่ไปหาอยู่ป่าหนึ่งบักลายนั่น มื้อนี้ก็ได้มาโผงไง แพ็กปักน้ำเต็ม
ที่นาหล่นเบิดเลยเนาะ
อืม
เหลือแต่ต้น
บางต้นก็เริ่มเบิดละ
เริ่ม เบิ่ง สระเบิ่งดู
บ่ได้เจอที่ดิน แบบหลายบ่หลาย
มันหล่น เก่าเฮือนเก่าเฮาเนาะ
อืม
ต้นไม้พวกนี้บักหลายโอ้ยยามนี้มากวด
กวาดลงถนนก็ได้คันอยู่หน้าบ้านเพราะว่า มันเป็นของเมืองเด้
แต่แต่เฮา ซื้อเฮือนตอนนี้บ่มีต้นไม้
มันเป็นของเมืองแล้ว อยู่หน้าบ้านกวาดลงถนนรถมีรถมาดูดเอา ก็บ่ได้ว่าหยัง
โอเค